เคล็ดลับที่ทำให้บริษัทของคุณลุง Warren Buffett สามารถทำกำไรได้มากที่สุดในโลก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast จุด Start ความคิดและแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจไปกับผมนะครับ ไว ธนาวัฒน์ มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza ครับ ใน episode นี้นะครับ ผมเอาบทความจาก Forbes นะครับ ที่ผู้เขียนบทความนี้เนี่ยเขียนบทความมาตั้งแต่เมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ แต่ผมหลังจากผมอ่านบทความตัวนี้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าตัวเนื้อหาของบทความตัวนี้เนี่ย มันไม่ได้เก่าไปตามเวลาที่เขาเขียนมาเมื่อ 5 ปีที่แล้วเลยนะครับ ให้เครดิตกับผู้เขียนนิดนึงนะครับ ผมก็ได้อ่านบทความของผู้เขียนท่านนี้มาหลายบทความแล้วนะครับ เป็นบทความที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ผู้เขียนชื่อว่าคุณไมเคิลซิมมอนครับ บทความตัวนี้เนี่ยชื่อบทความว่า How One Life Hack from a Self-Made Billionaire Leads to Exceptional Success นะครับ ก็คือไปดูถึงเคล็ดลับเลยครับ ว่าบริษัทของคุณปู่นะครับ ผมเรียกคุณปู่เลยละกัน คุณปู่ Warren Buffett เนี่ยนะครับ ที่ชื่อว่าบริษัท Berkshire Hathaway นะครับ หลายท่านอาจจะไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ย บริษัทที่ทำกำไรได้มากที่สุดบนโลกเลยนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ก็คือบริษัทของคุณปู่ Warren Buffett นั่นเองนะครับ อันนี้จัดอันดับโดย Fortune 500 ครับ เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ เป็นบริษัทที่ทำกำไรได้มากที่สุด ก็ต้องบอกว่าบริษัทของคุณลุง Warren Buffett เนี่ยทำกำไรมากกว่าบริษัทมหาอำนาจทางด้านเทคโนโลยี ที่เรารู้ว่าเขามีมูลค่าบริษัทมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Microsoft Google Facebook นะครับ บริษัทเหล่านั้นล้วนทำกำไรได้น้อยกว่าบริษัทของคุณปู่ Warren Buffett ทั้งสิ้น ในบทความนี้เนี่ยเขาพาไปรู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งครับ บุคคลท่านนี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้จักกัน ซึ่งผมตอนแรกผมก็ไม่รู้จักนะครับ บุคคลท่านนี้เนี่ยเป็น business partner หรือเป็นเรียกว่าเป็นหุ้นส่วนธุรกิจของคุณปู่ Warren Buffett เนี่ยมาเป็นระยะเวลามากกว่า 40 ปีแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าคือร่วมหัวจมท้ายกันในการทำบริษัท Berkshire Hathaway มากับคุณปู่ Warren Buffett เลยทีเดียว บุคคลท่านนี้ชื่อว่าคุณ CharlieMunger นะครับ ในหลาย ๆ สื่อคือปกติเขาจะเป็นคนค่อนข้างเก็บตัว เวลาบริษัท Berkshire Hathaway เนี่ยมีการแถลงผลประกอบการ หรือว่ามีการจัดนำเสนอให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนต่างๆ ส่วนใหญ่คนที่ออกหน้าจะเป็นคุณปู่ Warren Buffett แต่จริงๆ แล้วเนี่ยคนที่อยู่เบื้องหลัง ในการทำธุรกิจตัวนี้เนี่ยกับคุณ Warren Buffett เนี่ยมาตั้งนานมากกว่า 40 ปีแล้วเนี่ยก็คือบุคคลท่านนี้เลยนะครับ ในบทความนี้เนี่ยนะครับเขาพาไปพูดคุยถึงเคล็ดลับบางอย่างของคุณ CharlieMunger นะครับซึ่งผมเรียกว่าเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญเลยเนาะที่ทำให้บริษัท Berkshire Hathaway เนี่ยสามารถทำกำไรได้มากที่สุดในโลก เราไปดูกันนะครับว่า แนวทางหรือแนวคิด ของคุณ CharlieMunger เนี่ยเขา มีวิธีในการทำธุรกิจอย่างไรทำไมเมื่อคุณชาลีกับคุณ Warren Buffet เนี่ยเมื่อมา tag team ร่วมกันเนี่ยถึงสามารถทำบริษัทให้ทำกำไรได้มากที่สุดในโลกถึงขนาดนี้นะครับ ในบทความนี้เนี่ยเขาอธิบายคุณลักษณะหรือวิธีการของคุณ CharlieMunger ว่าอย่างนี้ฮะแน่นอนอันนี้เป็นใครๆถ้าใครที่ทำบริษัทประสบความสำเร็จนะครับต้องมีคุณสมบัตินี้แน่นอนซึ่งคุณชาลีก็มีคุณสมบัตินี้ก็คือ work long and work hard แน่นอนคือต้องทำงานหนักแล้วก็ทำงานแบบยาวนานอย่างต่อเนื่องนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับมีอันหนึ่งเลยที่ผู้เขียนเนี่ยคุณไมเคิลซิมอนเนี่ยเขาไปถอดรหัสมานะครับจากทุกๆบทสัมภาษณ์จากแนวทางต่างๆของคุณ CharlieMunger ซึ่งเขาค้นพบนะ ว่าข้อนี้แหละเป็นข้อที่คุณ CharlieMunger มี แล้วมันช่างแตกต่างจากท่านอื่นๆที่ประสบความสำเร็จอย่างชัดเจน คุณไมเคิลเขาใช้คำนี้ครับเขาอธิบาย คุณลักษณะของคุณ CharlieMunger ว่าเขาเป็นคนที่ study widely and deeply in many fields นะครับก็คือเป็นคนที่ ศึกษา หลากหลายแขนงมากๆเลยศาสตร์หลากหลายแขนงและไม่ใช่แค่ศึกษาแบบตื้นเขินนะครับแต่เป็นการศึกษาแบบหลากหลายแขนงมากๆและก็ลงลึกด้วย ผมใช้คำคำนี้ครับคำภาษาไทยผมใช้คำว่า รู้ลึกในหลากแขนง ภาษาอังกฤษในบทความนี้ก็ใช้คำว่า ExpertGeneralist นะครับก็คือเป็น expert เลยเรียกว่าเป็นผู้รู้จริงเลยนะครับแต่เป็น expert generalist ก็คือหลากหลายด้านหลากหลายแขนงนะครับก็คือรู้ลึกในหลากแขนงซึ่งคุณ CharlieMunger เนี่ยเป็นคนที่มี คุณลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็ อธิบายต่อไปครับว่าอะไรคือคำว่ารู้ลึกในหลากแขนงนะครับ มีคำนิยาม ของคำว่า expert generalist แบบนี้ครับ expert generalist หรือการรู้ลึกในหลากแขนงเนี่ยคือเป็น ability หรือเป็นคุณลักษณะที่บุคคลคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะ master หรือสามารถที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับใน หลากหลายแขนงหลากหลายวิชาที่มันแตกต่างกันมากๆนะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มันไม่ใช่แค่อยู่ในสโคปที่ใกล้เคียงกันนะเช่นสมมุติว่าบางคนเป็นหมอก็เป็นหมออาจจะเป็นหมอในทางด้านถนัดการผ่าตัดแล้วก็ถนัดทางด้าน การผ่าตัดมะเร็งแบบนี้ไม่ใช่เรียกว่าหลากหลายแขนงเพราะมันยังอยู่ในสาขาทางด้านการแพทย์แต่ คำว่า expert generalist คือว่ารู้ลึกในหลากแขนงที่มันแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิง เช่น ถ้าคุณรู้ดีทางด้านการผ่าตัดและโรคมะเร็ง คุณอาจจะเป็นผู้รู้ดีทางด้าน ศิลปะ คุณสามารถเป็นผู้รู้ดีทางด้าน วิศวกรรม นะครับ หลากหลายวิชา ซึ่ง ข้อนี้แหละครับ เป็นจุดที่คุณ CharlieMunger มีนะครับ เขารู้ลึกรู้จริงในโอ้โหหลากหลายแขนงมากๆเลย ซึ่งศาสตร์ที่คุณชาลีไปลงลึกและทำการศึกษาเนี่ยมันช่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นaerospace นะครับ การยิงจรวด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการสาธารณสุขโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง IT เทคโนโลยีเอาเป็นว่าคือเขาโอ้โห เรียกว่าเปิดสมองตัวเองออกไปเลย คือไม่มีข้อจำกัดใดๆเลยว่าเขาเองต้องรู้เฉพาะด้านใดๆ แต่เขาเปิดสมองออกไปว่าเขาเนี่ยต้องเขาจำเป็นในฐานะที่เขาจะเป็นนักลงทุนเนี่ยเขาต้องรู้ลึก ในหลากหลายวิชานะครับ ซึ่งการที่เขารู้ลึกในหลากหลายวิชาเนี่ยมันนำมาซึ่ง อันหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยครับ จุดนั้นเขาใช้คำว่า connect the dot across multiple area คือการที่คุณสามารถที่จะเชื่อมโยงจุดต่างๆในหลากหลายวิชาเนี่ยเข้าด้วยกันได้ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคุณเห็นว่าบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยทำสำเร็จใน ด้านสาธารณสุขทางด้านโรงพยาบาล คุณเห็นชัดเจนเลยว่าเฮ้ยกลยุทธ์วิธีนี้เนี่ยมันสามารถเอาไป apply ใช้ได้กับอีกสาขาวิชาหนึ่งได้อย่างเหมาะเจาะอย่างดีเลยทีเดียว คุณสามารถเอาไปใช้กับสาขายานยนต์ก็ได้ เอาไปใช้กับสาขา การบริหารธุรกิจก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นแบบนั้นนะครับ ซึ่งอันนี้แหละมาเรียกว่าการ connect the dot เป็นคำคำหนึ่งที่สตีฟ จ็อบส์พูดออกมาเลยเนาะ ว่าในชีวิตคุณเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าคุณสร้างผลงาน การสร้างผลงานมันคือการสร้าง dot นะครับ สร้าง dot ในแผนชีวิตของคุณ คือคุณสร้างจุดขึ้นมา เมื่อคุณบรรลุบางสิ่งบางอย่างแล้วเหมือนคุณสร้างจุดในแผนที่ของคุณ แต่อันหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ย เมื่อคุณสร้างจุดหรือบรรลุต่างๆ ในแผนที่ชีวิตของคุณแล้วเนี่ย ถ้าคุณสามารถที่จะเชื่อมโยงมันได้เนี่ย มันจะสามารถทำให้คุณเห็นภาพรวม และสามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ที่มันใหญ่กว่าที่คุณจะสามารถจินตนาการไปถึงได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณ CharlieMunger มี นะครับ ไปดูต่อดีกว่าครับว่า เอ๊ะแล้วการที่ คุณ CharlieMunger มีคุณลักษณะที่เป็นการรู้ลึกในหลักแขนงเนี่ย มันทำให้คุณ CharlieMunger มีอะไรปรากฏขึ้นมาบ้างนะครับ จากบทความนี้เนี่ยเขาพูดถึง 4 เรื่องที่มันปรากฏขึ้นมา จากการที่เขาเป็น ExpertGeneralist นะครับ อันที่ 1 see the world more accurately and make better prediction of the future ข้อนี้สำคัญมากนะครับ มันทำให้บุคคลคนหนึ่งเนี่ยที่รู้หลากหลายแขนงและรู้ลึกรู้จริงในแต่ละสาขาวิชานะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถเห็นโลกอย่างชัดเจน ตรงไปตรงมามากขึ้น และสามารถมองเห็นอนาคต เมื่อคนคนหนึ่งเนี่ยมองเห็นอนาคตแปลว่าเขาสามารถพิจิตรได้เลยว่า เขาเนี่ยน่าจะไป support หรือลงทุนในธุรกิจอะไร ธุรกิจนั้นจะเจริญก้าวหน้าแน่นอนนะครับ อันนี้ข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆ ในฐานะที่ถ้าคุณจะเป็นนักลงทุน หรือแม้กระทั่งคุณจะเป็นนักธุรกิจนะครับ การที่คุณจะเป็นนักธุรกิจเนี่ยก็แน่นอน สายตาคุณต้องคมอย่างกระเหยี่ยวเลยนะครับ ในธุรกิจที่คุณจะทุ่มเทแรงกายแรงใจเข้าไปทำเนี่ย ธุรกิจนั้นเป็นธุรกิจที่ใช่แล้วหรือยัง timing หรือระยะเวลามันใช่แล้วหรือยัง คุณจำเป็นต้องมีแนวคิดที่มันชัดเจนและมองเห็นอนาคตได้อย่าง accurate หรือว่าเรียกว่าตรงไปตรงมาที่สุดนะครับ ข้อที่ 2 have more breakthrough idea นะครับ มันจะทำให้คุณเนี่ย คุณ CharlieMunger เนี่ยสามารถมีไอเดียที่มันโอ้โหพลิกโลกเลย เห็นชัดเจนเลยว่าไอเดียนี้มันจะ work แน่ๆ แล้วมันจะเปลี่ยนโลก เขาเห็นอนาคตที่เป็นไอเดียลักษณะนี้นะครับ ข้อที่ 3 build deeper connection with people who are different than them นะครับ ก็คือคุณชาลีเนี่ยเขาสามารถที่จะมีเพื่อนหลากหลายวงการ และสามารถแบบไม่ใช่มีเพื่อนแค่ผิวเผินนะ แต่เป็นเพื่อนที่สามารถแบบคุยเชิงลึกในแต่ละวงการได้ ลองนึกภาพนะครับ เช่นผมเองเนี่ย ผมอยู่ในวงการ ผมเรียนมาทางด้านวิศวกร แล้วผมก็ไปต่อโททางด้านการตลาด เพื่อนของผมเองเนี่ยก็จะอยู่ในสาขาทางด้านเนี่ยวิศวะการตลาดธุรกิจนะครับ แต่ลองนึกภาพนะ ผมเองก็ไม่ได้ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้โอ้โหสามารถก้าวเข้าไปคุยมีเพื่อนฝูงในวงการอย่างเช่นการแพทย์ได้อย่างเชิงลึกขนาดนั้นนะครับ ผมเองก็อาจจะยังไม่ได้มีองค์ความรู้มากพอที่จะไปโอ้โหคุยและถกถึงระบบสาธารณสุขณปัจจุบันที่รับมือกับโควิด -19 อยู่นะครับ ก็เรื่องเรียกว่าองค์ความรู้ของผมเนี่ยในด้านนั้นเนี่ยพอรู้ผิวเผิน แต่ยังไม่ได้แบบรู้ดีฟที่จะไปแบบพูดคุยไปคิดวิเคราะห์ถึงอนาคตของการรับมือโควิด -19 ได้ในลักษณะนั้น อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ข้อที่ 4 ครับ build more open network นะครับ มันจะทำให้อย่างคุณชาลีเนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นคนที่มี network ของเพื่อนฝูงที่มันโอ้โหเปิดกว้างมากๆ มี connection แบบเยอะมากๆ จนตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นบุคคลที่เรียกว่าเป็นเหมือนเป็น connector เป็นคนที่คอยเชื่อมโยงของแต่ละคน รู้ว่าเฮ้ยเวลาเขาพูดคุยกับคนคนหนึ่งเนี่ยเขารู้เลยว่าถ้าเขาสามารถเชื่อมโยงคนคนนี้ให้กับอีกคนหนึ่งเนี่ยมันจะก่อให้เกิด win-win ก่อให้เกิดทั้งสองคนเนี่ยสามารถที่จะ เรียกว่าตอบโจทย์ซึ่งกันและกันกลับกลายเป็นว่าเขาเองเนี่ยสามารถที่จะช่วยเพิ่ม ช่วยทำให้เพื่อนสองคนรู้สึกแบบเฮ้ยรู้สึกเฮ้ย work จัง คุณชาลีรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่รู้สึกเป็นคนที่ดีจังเลยนะครับเห็นคนต่างสาขากันและเห็นภาพเลยว่าถ้าสองคนนี้มาพบเจอกันรู้จักกันทำงานร่วมกันจะก่อให้เกิดผลลัพธ์มหาศาลนะครับอันนี้คือ4คุณสมบัติที่เกิดขึ้นมาเลยนะครับของคุณ CharlieMunger ที่เขาเป็นคนรู้ลึกในหลากหลายแขนง นะครับ ไปดูกันต่อครับว่าแล้วจะทำอย่างไรการที่จะมาเป็นคนที่เป็น ExpertGeneralist หรือรู้ลึกในหลากแขนงเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับคุณชาลีเขาอธิบายแบบนี้ครับว่าการที่คุณจะเป็นคนในลักษณะนั้นเนี่ยคุณต้องเป็นคนที่คอยเก็บโมเดลเยอะๆนะครับคำว่าโมเดลผมตีความอย่างนี้ฮะผมตีความคำว่าโมเดลมันเหมือน principle นะครับ หลายคนที่ พอจะคุ้นเคยกับหนังสือที่ชื่อว่า Principle นะครับก็คือผมเคยพูดถึงหนังสือเล่มนี้ไปใน episode ก่อนๆนะครับเป็นหนึ่งในหนังสือที่คลาสสิกมากๆของคุณเรย์ ดาลิโอนะครับเขาเขียนหนังสือขึ้นมาแบบหนาปึกเลยนะครับ Principle คือหลักการ นะครับมันเป็นหลักการในการใช้ชีวิตในการทำธุรกิจของคุณเรย์ ดาลิโอซึ่ง มันมีอันนึงที่มันเหมือนกันมากๆเลยนะครับของคุณเรย์ ดาลิโอกับคุณ CharlieMunger และคุณ WarrenBuffet ทั้ง3ท่านล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่าง มหาศาล ในการลงทุน นะครับ ซึ่งการที่จะลงทุนได้ประสบความสำเร็จมหาศาลเนี่ยคือต้องมีมุมมองที่แบบเฉียบคมมากๆเลยมองว่าเขาจะลงทุนในธุรกิจอะไรนะครับซึ่งการที่จะไปมีสายตาที่เฉียบคมได้เนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องมีหลักการที่ถูกต้อง นะครับซึ่งผมเปรียบเทียบหลักการที่ถูกต้องแบบนี้ครับ ก็ หลักการมันเป็นหลักการใช้ชีวิตและหลักการดำเนินชีวิตนะครับผมยกตัวอย่างแบบนี้นะครับถ้าให้ผมย้อนกลับไปคิดถึงหลักการที่ผมเพิ่งได้เรียนรู้มาช่วงเร็วๆนี้ก็คือผมอ่านหนังสือเล่มนึงครับชื่อว่าหนังสือชื่อว่า Drive นะครับก็หนังสือ Drive เนี่ยผมพูดไปใน episode ก่อนๆเช่นกันนะครับก็ลองกดย้อนกลับไปดูได้หนังสือ Drive เนี่ย พูดถึงหลักการว่าในการทำธุรกิจในโลกยุคปัจจุบันที่มันไม่เหมือนยุค อุตสาหกรรมนะครับที่เราใช้พนักงานโรงงานในการผลิตสินค้าออกมาตามคำสั่งที่มีเป็นขั้นเป็นตอนชัดเจนแต่โลกยุคปัจจุบันเนี่ย การสร้างนวัตกรรมขึ้นมาเนี่ยมันต้องอาศัยคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดที่หลากหลายนะครับแล้วก็การแก้โจทย์ปัญหาณปัจจุบันเนี่ยปัญหามันซับซ้อนมากๆเพราะฉะนั้น ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขามีงานวิจัยมา support รองรับเยอะแยะมากมายครับว่าการที่จะสร้างทีมขึ้นมาและทีมของคุณเนี่ยมีแรงกระตุ้นนะครับจากภายในมีแรงขับดันจากภายใน ขึ้นมานะครับ คุณต้องสร้าง 3 สิ่งขึ้นมาในทีมของคุณ อันที่ 1 ก็คือ autonomy อันที่ 2 คือ mastery อันที่ 3 คือ purpose นะครับ ผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ มันจะยาวเกินไปใน episode นี้ แต่คือจาก 3 ข้อตัวนั้นเนี่ย มันจะช่วยกระตุ้นทำให้สามารถสร้างแรงขับเคลื่อนจากภายในให้กับทีมงานของคุณได้ อันนี้คือหลักการนะครับ เพราะฉะนั้นลิงก์กลับมาผมลิงก์กลับมานะ อันนี้คือหลักการที่ผมได้รับจากหนังสือเล่มนั้น ซึ่งมันมีงานวิจัยนะครับ งานวิจัยตัวนั้นเนี่ยเป็นงานวิจัยในสาขาวิชาเกี่ยวกับจิตวิทยา การบริหารธุรกิจนะครับ ก็นี่แหละเป็นหนึ่งหลักการที่ผมเอาเก็บมาไว้ในตัวผมนะครับ แต่สิ่งที่คุณ CharlieMunger ทำคือเขาเก็บหลักการแบบนี้ครับ ไม่ได้เก็บมาแค่หนึ่งนะ คุณชาลีเขาบอกว่าถ้าคุณมีหลักการอยู่ในหัวคุณแค่แบบไม่กี่หลักการเนี่ย มันจะทำให้คุณเป็นคนที่แบบมองโลกแบบเถนตรง มันเหมือนกับว่า คุณมีเครื่องมือแค่ไม่กี่อย่างอะสมมติเช่น คุณมีเครื่องมือแค่ค้อน คุณจะเห็นปัญหาทุกอย่างเนี่ยเป็นเหมือนตะปูไปหมดเลย เพราะคุณจะเอาค้อนไปตีตะปูทุกอย่าง ซึ่ง โลกตามความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นครับ ปัญหาบนโลกทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่มีแต่ตะปูนะครับ เพราะฉะนั้นคุณชาลีเขาแนะนำว่าการที่คุณจะเป็น ExpertGeneralist หรือรู้ลึกในหลากหลายวิชาเนี่ย คุณจำเป็นต้องเก็บโมเดล หรือเก็บหลักการแบบที่ผมยกตัวอย่างไปตะกี้เนี่ยในหลากหลายแขนง หลากหลายวิชา ไม่ใช่เฉพาะในสาขาที่คุณเชี่ยวชาญอยู่ คุณต้องไปรู้ลึกในหลากหลาย ทั้งฟิสิกส์ ชีวะ กฎหมาย การเกษตร สาธารณสุข การปกครอง โอ้โห คุณต้องไปเก็บโมเดลแบบนี้ครับ คือในหลากหลายแขนงเนี่ย มันจะมีโมเดลอยู่ มันจะมีหลักการของมันอยู่ ซึ่งให้คุณโฟกัสไปที่หลักการที่มันเป็นหลักการที่มันแบบหลักการสำคัญสำคัญ อย่าเพิ่งไปโฟกัสกับหลักการที่มันปลีกย่อยนะ แต่ให้โฟกัสกับหลักการที่มัน โอ้โห ถ้าคุณรู้หลักการนี้เนี่ย มันจะทำให้แนวคิดการตัดสินใจของคุณเนี่ย โอ้โห impact มากๆ นะครับ อันนี้คือคำแนะนำของคุณ CharlieMunger เลยนะครับ คือไม่ใช่แค่คุณไปโอ้โหไปนั่งอ่านหนังสือเยอะๆในหลากหลายแขนงนะ แต่คุณเป้าหมายของคุณเนี่ยคือคุณต้องไปหาหลักการที่สำคัญที่คุณถ้าคุณได้หลักการตัวนั้นมาเนี่ยมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เลยในแขนงนั้นๆนะครับ ไปเก็บมาเก็บมาเก็บมาบนตัวคุณเรื่อยๆ ซึ่งคุณชาลีเนี่ยมีหลักการแบบนี้เนี่ยเก็บบนตัวเขาเนี่ยอย่างน้อย 100 หลักการ แล้วมันมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเขาเก็บขึ้นเรื่อยๆ เก็บขึ้นเรื่อยๆ เก็บขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แล้วเขาเอาหลักการตัวนั้นเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการทำงานของเขาตลอดเวลา นะครับ ก็ใน episode นี้ก็ครบสมบูรณ์แล้วครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับ ก็คืออันนี้แหละคือเคล็ดลับที่สำคัญที่ทำให้บริษัท Berkshire Hathaway สามารถที่จะทำกำไรได้มากที่สุดในโลกจากคู่หูของคุณ Warren Buffett ก็คือคุณ CharlieMunger นะครับ รู้ลึกในหลากแขนง วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Follow กันได้ที่พอดแคสต์ของผมนะครับ Start with Wai ถ้าใครชอบ บทความหรือว่าสิ่งที่ผมเล่าใน episode นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาได้ถ้าคุณมีคำถามอะไรนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันในวันนี้ครับ สวัสดีครับ